เพชรถือกล้องให้นะ
อย่ายิ้มดิล่ะ
เอายิงกับเวียด
เพชรถือกล้องนะ กล้องนะ โอ้ยเพชรขอร้อง
เออเออเออทำดีทำดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
กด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 
เอาละ เอามา
ไปหาน้องแม่
โอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ใส่ลายให้
บ้านตื่นแต่สวย
เพชรลบเพชรลบ
เกาหลีชอบเป็นตัว
มาไว้ให้
เร็วเร็วถือนิ่งๆนะ
ลงไป เที่ยวเที่ยวกันบ้าง
เร็วเร็วเร็วพระอาทิตย์กำลังขึ้นนั่น
กำลังงามเลย
เงยคือดี
เอาปันไดนี่
เออ
คือชัดมันเดียว ก็บอก ไม่ได้ตาเดวิล
สวยมาก สวยมากเลยถึงหวานได้ละ
ถ่ายเดี๋ยวเขาติดเท้าลูกเขา
ไปล่ะ
บังมาถ่ายรูปบัง บัง
น่ารัก
โอ้โหว่ามันถ่ายรูป
โอ้ยแต่ข่อยเพิ่งใช้หรอกข่อย
แล้วเห็นผัดกินดอกกินแต่ไหนก้อนหนึ่งกับตัว
ไปยืนอยู่ทางพุ่นนะถ่ายรูปมัน
มันหย่อนแสง
โอ้ยถ่ายมา ลงมา
อย่าตีอย่าตี
ผม
นอนไม่ไหวนอนไม่ไหวแบบนั้นก็แค่ หัวฝ่ายเป็นเส้นของสายครับ ขายทหารครับ
เห็นสับเขา
หนึ่ง เอาไหม หนึ่ง
หมอ
เดี๋ยว
สอง มันลอยมา หนึ่ง บ้ามันขึ้นลอยหลายเนี่ย
โอ้ยเอาหลุมเดียวพ่อบ่ หายไปเลย
มันมาเป็นมีแท้ๆนี่เป็นบ่นี่
เห็นอยู่เห็นโดนแล้ว ไม่ได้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 ลงมาจาก กระเป๋ามันก็ปิดได้เลย ให้เหลือก็ได้ มึนเนี่ย
บอก เดี๋ยวจังไปเบิง
ไม่ได้เบิ่งแล้วลูก
เดี๋ยวก็จังไปโลบถ่ายรูปก่อน
ติดดิ
มันบ่เต็มดอกเต็ม
มีอะไร
เป็นหมื่น
จีบมันก็เต็ม
พูดตรงเลย อะไร
พ่อแม่
หนาก็คือเองไปถือป่ายอยู่
เชื่อ
มันคืนเรื่องนี้คือเรื่องนี้ ได้ เขาบอกว่า
นอนไม่เห็นแล้ว จับผัก
เฮ้ยโตไปเลยนะ
ถ้าปีแล้วมันจะประโยชน์แสง หย่อนไงมัน
ถ่ายรูปเนี้ย ใช่ลุงมาถ่ายรูป
เนี่ยเลยมาเป็นผลงาน
ไปเด้อ
เขาได้สีมันอ่ะ คืออยู่กับนางเนี่ยนี่เดี๋ยวแม่ลิงคือกัน
เอา
เด้
เนาะ
เป็นลิง
จับเลยเหงาฮะ
อ้าว
ไป
เออเออ เออเออ
ตรงนั้นเป็นป่า ลองเดินไปดูไหม
มีใครมีหวีบอ
มาดูนะ
มีหวีบอ โอปอมีหวีบอ
ใช่ใช่เพราะว่า
เขาลงขาย พวกขาย
ด้วยเหรอ
ถ่ายรูป
โอเค
ถ่ายรูปไปก่อนแล้วก็ถ่าย
แข็งเหลือสมัยเกิด
ลมเนี่ยว่ะ
ไม่ไป
เออปังไปอุ่นปัง
ยังลงไปไหนไม่ได้ใส่ครับ
ไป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 
ไปลูก
ของเลย
ขายของบัวไง
โอ้ยเสียงของฝากฝาก
แชมป์เนี่ยจะนำกัน เอาสุดยางก่อน เนี่ยไปเอามา
ก็ไปลงอยู่ข้างล่าง ไปแล้วไปไหน
ฝั่งนั้นก็วิวสวยนะ
เกือบแต่ตามไป
ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันเดินมา
หน้ามืดมาก
หยุดไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ใจ
ตรงนี้ก็ได้ลองดู พี่ยืนอ่ะได้แต่พี่นั่งหน้ามืด
เธอต้องขยับมาตรงนี้ เธอต้องหันมาฝั่งนี้ได้ มันยังไง
พระอาทิตย์นิดเดียวหันไปหาพระอาทิตย์ก็ได้
ยังไง ได้ยัง จะสบาย แล้วเธอก็ถ่ายเวลาฉันเดินไปนู่น